ไหนมีลัดช่องมาซื้อมาเนี่ย
ครับ
กินได้ แล้วมันเย็นก่อน
เอาตินกินเร็วเอากินแข่งพี่เขา
2 นาที
แบตหมด
เปิดไปแล้ว
ลงทุน8เหมือนเดิมอีกแล้ว
เอาแข่งพี่เขาแข่งพี่เขาเอา กินมาม่าอะไรครับมาม่ามาม่าเอาร้อนร้อนร้อน
แค่มาม่าก็อร่อยแล้ว
ไม่ใช่ร้อน ตอนที่เดียวเอง
กินมาม่าครับ มาม่าเกาหลีใช่ไหม รสหมูสับซาบะ
มันมีมาม่าอันใหม่ที่ว่า
โอเคมาม่าโอเค
มาม่าโอเคอะ
ออกมาแล้วเผ็ดจัดๆอ่ะ
มาม่าโอเคห่อสีขาว
ถ้ามันเขียนว่าโอเคถ้ามาม่าเผ็ดเกาหลีมันจะเป็นแบบญี่ปุ่น
อ๋ออันนี้มาม่าโอเคเป็นเส้นเกาหลีไงเส้นมันเหนียวนุ่มนะ อร่อยมากดูดิ
รู้สึกว่าความนิ่งของ skill ตัวนี้จะไม่ได้ช่วยอะไรกับปืน เลยใช่ไหม
ดีมากครับ คนนี้ครับดูคนนี้ครับ ดูคนนี้ครับ
สวยมาก เหยียบซ้ำได้สวยมากเหลือตัวนึงนะ นี่ถ้าไม่เบรกป๋านะก็พาไปถึงชลบุรีเลยน่ะ บอกไม่ไปจะไปแค่บึง
โอ้ย ดูครับสองคนครับซูดแข่งกันนะดูโอ้ยพี่บอม
พาขี่อ้อมซ้าย
เอาตีนซูดเอาซูดยาวๆหน่อย เอากินน้ำครับ โอ้ยอร่อยอร่อยอ๋อ
อะไร
โอ้ยพี่บอมซูดจะหมดแล้วอะไรอะ ซูดจะหมดแล้วอะ
ไม่อยากไปไกลจะรีบกลับมานอน ไม่อยากไปไกลจริง
โอ้โหเสียงดังๆครับฟังชัดครับ
ไป
มาม่าโอเคครับมาม่าโอเค
อุ้ย
เย็นคอ
เย็นคอเย็นเย็นน้ำปั่นใช่ไหม
ต้องพักก่อน
โอ้ยพี่บอมซูดหมดแล้วอะ
น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหล
พี่บอมซูดหมดเลยอะ
เย็นคอ
ตามได้กินน้ำโอนตินปั่นครับ อ๋อตินไม่ยอมแพ้ครับ ออตินไม่ยอมแพ้ตินกินเข้าไป
โอ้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 ย
โอ้เนื้อเนื้อเนื้อ
อะไร
ไม่ใช่พริกกระลูกไม่ใช่พริก แต่กินเข้าไปกินให้หมดอร่อยโอ้โหพี่บอมกินเลี่ยมเลยครับ โอ้โหเลี่ยมเลยครับ
อยากกินน้ำไหม
เลี่ยมเลยครับโอ้โห โตกว่าเนาะกินเร็วกว่านะลุงเนาะ ก็โตกว่าครับ เลี่ยมแล้วหนึ่งคนครับ
อืม
วันนี้เหลือออสตินคนเดียวครับดูครับออสตินจะกินหมดใช้เวลากี่นาทีครับ2 นาที 50แล้วครับ2 นาที 50แล้ว พี่บอมจะอร่อยยันหยดสุดท้ายอ่ะ อร่อยครับ
อืม
ทำดีๆครับทำดี
ตายเลยน้องแตง
มาม่าโอเคใช่ไหมครับ
ใครทำน้องแตงอย่าให้รู้นะ
ทำหน้าทำหน้าครับทำหน้า
ไม่รู้เมื่อกี้โดนได้ไงยังงงอยู่เมื่อกี้ไกลมากนะ
โอ้ยนั้นอร่อยอย่างท่านยกซดครับ
แอบมอง
อร่อยขนาดนี้
ผู้ใดมาแอบมองอยู่ริมบ้านฟาร์ม มีหลายตี้มากเลยนะเมืองนี้
ถึงก็ยกซดเลยครับ
ทุกคนไม่ต้องดูนะดูแต่คลิปเองลูก
อ้าว อะไรกันครับเนี่ย
แล้วดู austin กินมาม่าโอเคด้วยครับ
มา ย่ออะไรเนี่ย
อร่อยจัดเลยอ่ะ ปากเลอะเอากระดาษชู่นี่โอ้ยไปกระดาษโอ้แขนเลอะเช็ดเลอะหมดลูกเอ้ย
เฮ้ย อ้อ เฮ้ยเวลาโดดห่วงยางมันมีผลด้วยนะคุณผู้ชมมันชะงักน้อยลงนะ
กระดาษชู่มีครับเนี่ย กระดาษชู่มีเอาเช็ดนึงมา
เอาแล้วมาหัวลงหัวเราะอะไรครับเนี่ย หัวเราะอะไร
พี่บอมกินหมดไปแล้วครับพี่บอมซัดเรียบไปแล้วครับเหลือแต่น้ำครับ
หัวเราะอะไร
น้ำยังไม่หมดนะครับ
แอบหายเหรอเราอะ
ฉันต้องกินน้ำให้หมดก่อน
ไอตัวเมื่อกี้หัวเราะชอบใจนะพากระโดดขึ้นห่วงยางพากระโดดลงมา
ชัดๆเน้นๆครับ
ยิงทิ้งไปก่อนงง
โอ้เก่งครับเก่งเก่งเก่งครับเก่ง
ไม่รู้ตี้ใครคือใคร สับสนไปหมดแล้วตอนนี้
หมดแล้ว
ทางที่ดีคือทางลาดยาง ในบ้านในตัวนึง
เก่งครับ
แน
โอ่้ยกินเป็นหมาเลยหมามันเอาปากดูดนะ
ชาร์จใหญ่นะเรา ชาร์จใหญ่แล้วเราอ่ะ
ปากเขาเป็นลิ้นไปเลียนะเป็นหมา
อุ้ย หูอื้อเลยแบบนี้ดีนะขาวแป๊บเดียว เล่นแฟดเหรอ ขาวเหรอขาวเหรอ ขาวมากมั้ง ชอบเล่นแฟดเหรอไปไหนล่ะไปไหนล่ะไปไหนล่ะพี่บาว พี่บาวมาคุยกันก่อน โรเจอร์
เอากินจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ชื่ออินเตอร์มาก
ทำไมป้าไม่เอามาสองเลย
ไปซื้อใหม่ก็ได้ อร่อยอร่อย
ทำไมป้าไม่เอามาสองซองอ่ะ
แล้วยังไม่หมดนะเมื่อกี้เห็นทางแยก
จะได้กินวันพรุ่งนี้
เมื่อวานนี้ถือไม่ได้เต็มมือ
เห็นออกนอกวงไปแวบๆ
ฮะ
มันเต็มมือเมื่อวานเนี่ยส่งมาเพียบเลย
เอากินถือก็ได้
ซื้อเทียบแล้วเมื่อวานซื้อหมอนข้างเปิดอันหนึ่งก็เต็มเลย
ลาก่อย
ไม่เต็มมาตินถือได้อีกไม่เกาะ
ที่หมอนข้างอันหนึ่งก็เต็มแล้ว
ก็สรุปให้เลยละกันสำหรับตัวละครใหม่ดาซ่า
ถือได้อันเดียว
ใครที่เป็นสายปีนป่ายเนี่ยน่าจะชอบตัวนี้แน่นอนเพราะเวลาตกจากที่สูง
ตอนแรกก็ใส่ได้สองตอนนี้ใส่ได้หนึ่ง
เลือดมันลดน้อยลง
อร่อย
และอาการชะงักก็น้อยลงด้วย
มันพรุ่งนี้ใส่ตู้เย็น คิดเรื่องที่กินมันพรุ่งนี้
ชัดเจนเลย ส่วนในเรื่องลดแรงดีดปืนเนี่ยอันนี้ผมไม่ค่อยรู้สึกนะจากที่ลองเล่นมาไม่ค่อยเห็น
อ๋อครับ
ก็จะลง
ผลเท่าไหร่นะครับทุกคน
เกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้วครับ
ก่อน
หมดแล้วครับเนี่ยแล้วหน่อยเดียวเองไง
SKS นี่มันขัดใจแม่จริงๆมันไม่
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ไปช้อนกับไอติมบอกทำไมเองไม่เอาตั้งแต่แรก
แรงเท่า SVD เฮ้ย นี่
ก็กินมาม่า
สวยแล้วผม125
ให้หมดก่อน ไม่
อืม
ไอติม ก็กินน้ำก่อน
เฮ้ย
โอ้โหอร่อย
ก็จุกก่อนดิ
ยิงมันเอาไว้ไม่อยู่แล้วจ้
กินน้ำก่อนจุกกว่า
กินน้ำเยอะมันจะอิ่ม
า มาดิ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 
จะอิ่มน้ำ มันจะกินมาม่าไม่ค่อยลงแล้วกินข้าวไม่ค่อยลงแล้วว่ามันอิ่มน้ำไงลูก
ก็มา
เราต้องกินข้าวให้หมดก่อนกินมาม่าหมดก่อน
ไอติมไม่อิ่มน้ำหรอก
เดี๋ยว
แล้วเราค่อยกินน้ำ
ไม่เอาไม่เอาไม่
อ โอ้โหครับ โอ้โหครับเน้นๆครับเน้นๆครับเอาไหนเอาโอ้โห ถึงกับกัดขอบชามครับ เน้นๆครับ กัดขอบชามเลย
สวยแจ็คกี้ซ้ำซ้ำด่วนซ้ำด่วน
ครับต่อเอา
งั้นพรุ่งนี้ทำอะไรอีกปะ
กินอะไร
กินมาม่าเกาหลี
มาม่าเกาหลีเหรอจะเผ็ดนะ ตินจะกินได้อะ
เองต้องกินเคยไหม
ได้
ส่วนแล้วติงกินนี้
คูณสองหนึ่ง
เอาตินกินอันเดิมแล้วตินบอกอร่อย
คูณสองหนึ่งห่อแล้วก็อันเดิมหนึ่งห่อ แข่งกัน
ไม่เอวิสองห่อเองชนะ
เน้นๆครับ อร่อยไม่อร่อยดูครับ
มีถึงสองซอง ถึงสองซองแล้วก็เอาไปเรื่อย
ดูด้วย โอ้โห
ต้อง
กัดชามอ่ะ โอ้พี่บอมยกซดอีกแล้วอ่ะ
เอ็มขอฝาก
ฝากไว้ฝากไว้วางไว้ โอ้โหถึงกับยกซดกันเลยครับ มันอร่อยขนาดนี้เลยเนี่ย ในมาม่าซองขาวอร่อยขนาดนี้เหรอ โอ้หมดเลยเนี่ยเหลือนิดเดียวของพี่บอมสิครับโอ้โหน้ำก็หมดครับอันนี้มาม่าเส้นหมี่ มาม่าเส้นหมี่เรียบเลย ค่อยๆลูกค่อยๆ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 ครับ หมดครับหมดครับ หมดครับหมด ยอด โอ้ยจะหมดจะหมดเอาให้หมดให้หมด โอ้ โอ้โหหมดหมด
พี่บอมยังไม่หมดเลยน้ำเนี่ย เองมากินน้ำให้หมดเร็ว
เอาตินกินเรียบเลยเว้ยเอาตินกินเรียบเลยเว้ยเหลือหน่อยเดียว โอ้อร่อยจัด อร่อยจัดอร่อยจัด โอ้โหโอ้โห อร่อยขนาดครับ ไม่เห็นเหลือเลย
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วครับไหนดูพุงดิ ไหนดูพุงดิ
ไปอ่ะ
ไปแล้วครับบ๊ายบายหมดแล้ว